สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้อาจจะลงคลิปสาจักหน่อยเด้อครับผมครับ ก็เดินทางไป ภาพน้องแพรรี่ไปหาหมอครับพี่น้องเนาะครับผม ครับน้องบ่ค่อยกินข้าวครับ ก็เลยอาจจะสาแน่เด้อครับผมมื้อนี้ครับ คลิปนี้ครับพี่น้องเนาะเก่ามาเชียร์ก็เลยมา นั่งวิเคราะห์ตัวเลขครับผมครับก็ได้ เห็นว่าเลขล่าง ก็มีอยู่ สามสำนักที่น่าสนใจเด้อครับผมครับ ใน งวดวังหันครับพี่น้องเนาะครับถือว่า ถ้าเป็นไปตาม สูตรหรือว่าตามข้องเก่าครับเลขล่างคงจะมี ได้แค่ สองหาง กันอีกคู่หนึ่งครับผมอีกหางหนึ่ง ครับ หมายถึงในงวดนี้เด้อครับผมครับถึงงวดวังหันก็ถือว่า ก็จะประมาณนี้ครับพี่น้องเนาะ สองถึงสามหางคือเก่าครับผม ล่างอย่างเดียวเด้อครับพี่น้องในคลิปนี้ ครับ เอาคลิปนี้ครับผมก็ถือว่าเป็น ที่เด็ดครับเลขล่างครับที่นำมาเสนอก่อนเพราะว่า เพื่อว่าพี่น้อง เอฟ ซี อยากหยิบจัด หยิบจับลอตเตอรี่ครับพี่น้องเนาะ หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับ ก็มาเชื่อเองก็จะ ไปหยิบจัดคือกันครับผมกับไปจัดคือกันครับเพื่อเป็นโชคเป็นลาภครับพี่น้องเพื่อ ว่ามาข้องเก่าเด้อครับพี่น้องว่ามาข้องเก่า ครับทั้งนี้ทั้งนั้นกับเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเป็น เพียงแนวทางครับพี่น้องเนาะเพียงแนวทางครับ สามสำนักในคลิปนี้ครับผมก็ได้แก่เลขล่างของพี่ประกายเด้อครับผม เลขวิ่งล่างครับ งวดว่างหันเพิ่นกับ ได้เก้าครับพี่น้องได้เก้าครับผมวิ่งล่างเก้า ครับสำนักต่อมาเป็น เลขวิ่งล่างเซียนเซียนหนองคายครับพี่น้องเนาะเซียนหนองคาย ครับงวดว่างหันเพิ่นได้ วิ่งล่าง แปดครับผมวิ่งล่างแปดครับ นี่แหละครับพี่น้อง ครับ ในคลิปนี้ ก็เลยจะเอามาให้พี่น้องเบิ่ง กับอีกสำนักหนึ่งครับผม หลักสิบล่างเดินดีครับ งวดว่างหันกะ ได้ อ่าหกแปดเก้าครับผม กอดข้อกันมาได้ครับพี่น้องครับผม นี่ก็จะมี ที่ลงคลิปไปครับพี่น้องเนาะ หลักสิบล่างเดินดีครับงวดว่างหันหกแปดเก้ากอดคอกันมา แปดกับเก้าครับ แล้วก็ในส่วนของ เลข เซียนหนองคายครับผมเลขล่างให้แปดครับผมให้คลิปนี้เป็นประกบคู่เขาเลยครับผมงวดนี้ แล้วก็พี่ประกายครับผม พี่ประกายได้เก้า ล่าง ครับ พี่ประกายเพิ่นยืนหลักสิบแต่ว่าไปหลักหน่วยได้ครับพี่น้องไปหลักหน่วย ครับ มาประกบกับเซียนหนองคายนี่ครับพี่น้อง แปดเก้าเต็มเต็ม เอาคลิปนี้ครับผมก็มาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเพื่อเป็นข้องเก่าครับพี่น้องเนาะเพื่อมาที่จังข้องเก่าครับ ก็เป็นการทบทวนตัวเลขให้พี่น้องเบิ่งพร้อมครับผมเพื่อตามบ่ทันเพราะว่าพี่ประกายเพิ่นกับปล่อยตั้งแต่เลขออกเพิ่นเด้อครับผมเลขล่างเพิ่นแล้วก็มา เป็น อ่าเซียนหนองคายครับผมแล้วก็ เลขหลักสิบล่างน้ำเชี่ยเพิ่นก็ปล่อยตั้งแต่ เลขออกคือกันครับผมครับ เอาไปเบิ่งครับพี่น้องเนาะหน้าตา แนวทางตัวเลขใน คลิปนี้ ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขในคลิปนี้ครับผมล่างอย่างเดียวครับก็มาเชียร์กับขอขอบพระคุณเด้อครับผมบ่ว่าจะเป็น แนวทางตัวเลขหลักสิบล่างเดินดีครับผมซึ่งสูตรนี้ครับถือว่า ก็มาเชียร์กับเฮ็ดเป็นครับผมครับพี่น้องเนาะก็ ใส่มาคือกันครับผมใส่ ประกอบในการประกบล่างครับแล้วก็ขอขอบพระคุณ พอเซียนหนองคายเด้อครับผมแล้วก็พี่ประกายครับผม ที่เมตตาแนวทางให้กับ เก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เอาไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องเนาะ เลขล่างครับ เนี่ยครับผม งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกสิบเจ็ด ครับ หลักสิบล่างได้สองสี่ห้าได้ครับผม สองสี่ห้า ครับ ซึ่งน้ำเชี่ยลงไปแล้วครับพี่น้องเนาะ น้ำเชี่ยลงไปแล้ว แล้วก็เซียนหนองคายก็ลงคลิปไปแล้วครับผมครับ วันนี้เพิ่นได้ซีได้ครับผมครับซึ่งก็มา ชน หลักสิบอยู่ครับผมสี่ ว่างหันเพิ่นกับส้นเด้อครับพี่น้องว่างหันเพิ่นกับส้นด้วยกัน นี่ครับ ว่างหันเพิ่นได้แปดเพิ่นก็มาส้นหลักสิบอยู่ ส้นหลักสิบคือกัน ครับ นี่ครับ แล้วก็พี่ประกายครับผม พี่ประกายว่าหันเพิ่นกับมาส้นหลักสิบคือกันแต่ว่าไปหลักหน่วย ครับนี่สามสำนัก เอามาเริ่มเบิ้ง งวดนี้ครับพี่น้องเนาะ นี่ก็ได้ สองสำนักเซียนหนองคายแล้วก็ หลักสิบล่าง แล้วก็พี่ประกายครับผม สำนักที่สาม พี่ประกายได้สองก็ ส้นหลักสิบคือกันครับพี่น้อง จะมาในข้อง เดิมครับพี่น้องเนาะข้องเดิม ครับ เนี่ยครับเดี๋ยวไปเบิ้งชุดประกบ ครับพี่น้องเพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกัน นี่ลงคลิปหมดแล้วเด้อครับผมพี่ประกายเลขล่างเพิ่น มีสองหนึ่งกับสองห้าครับผมตัวเน้น เส้นหนองคายเพิ่นก็มีสี่หนึ่งสี่สามสี่ศูนย์ครับ เอาเบิ้งชุดประกบที่เขามาเชียร์เฮ็ดให้เบิ้งครับผม เนี่ยครับ ชุดเลขล่างครับผมชุดเด็ดก็ว่าได้ครับพี่น้องเนาะ เซียนหนองคายได้สี่ครับผมพี่ประกายได้สองหลักสิบล่างมีสองสี่ห้าครับ ถ้ายืนตามหลักสิบล่างครับผมก็จะมี ครับผม สี่สองห้าสองครับ สี่ห้าครับพี่น้องกันอันนี้กันไว้ครับพี่น้องเนาะ เพื่อว่าหลักสิบกอดข้อกันครับ แต่ว่าที่เน้นๆก็จะเป็นสี่สองสองสี่หรือว่า ห้าสองสองห้าเนี่ยแหละครับผมเพราะว่า หลักสิบก็ยัง เป็นสองได้ ครับพี่น้องเนาะเป็นหลักหน่วยก็ได้เป็นหลักสิบก็ได้ครับผม กลับด้วยครับ นี่แหละครับ ชุดเด็ดเลขล่างเด้อครับพี่น้อง สี่สองห้าสอง กันสี่ห้าครับ เป็นแนวทางเสียงโศกเสียงดวงเด้อครับพี่น้อง ครับ สำหรับเลขของอีกหลายเซียนครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวเก่ามาเชียร์จะมานำเสนอเป็นลำดับต่อไปเด้อครับผมบ่ว่าจะเป็น อาจารย์ชายแดนครับพี่น้องเนาะหรือว่าอีกหลายๆเซียนครับผมก็จะมานำเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ เอาถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปนับกันครับในวันที่สิบหกกรกฎาคมหกสิบเจ็ดครับคลิปนี้เป็นเลขล่างเด้อครับพี่น้องครับหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับพี่น้องเนาะเพื่อเป็นโชคเป็นลาภ ครับ เนี่ยครับผม แต่ว่าถ้าพี่น้อง เอฟ ซี มักเลขเด่นของแต่ละสำนักที่เก่ามาเชียร์ได้ ลงให้นี่ก็เอาไปประกบอีก กับอีกตัวเด่นของที่พี่น้อง เอฟ ซี มีก็ได้เด้อครับผมเพราะว่าที่เบิ่งเบิ่งมานี่เพิ่นก็ถือว่าแม่นครับพี่น้องเนาะ ที่สามสำนักนี้ครับ เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ